สวัสดีครับผม วันนี้ป้ากับเฮาช่อง Banhao Chanel นะครับ วันนี้จะมาทำเมนูหมูกรอบขี้เหล้าหลวงนะครับกับตำบักทั่วนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามเลยครับผมมาครับ มาแนะนำกันครับว่ามีอย่างพ้อง
โทษด้วยสู้งานไม่ทัน
ผักป้อมต้นหอมนะครับ พริกนะครับผม อันนี้ผักกาดครับผักกาดขาว นี่มะนาวนะครับอันนี้ ปลาห้าครับเอาไว้ใส่ ตำบักทั่วนะครับผม อันนี้เมนูรักครับนะครับ หมูกรอบครับผม ครับผมนะครับไปรอพอ
หมูกรอบแบบไม่ตากแดดนะครับ
ตอนต่อไปนะครับผม นี่นะครับผมขั้นตอนการทอด หมูกรอบนะครับ นี่ครับผมเชฟครับผม เชฟนี่เชฟตุ่มครับ
ไปนี่เอาเข้าเอา เอา เอาที่ปากให้
เอาละครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสามนาทีแล้วครับเราลองเอาพริกพอเนาะ โอเคครับผมใกล้เริ่มเริ่มจะได้ที่แล้วครับ ลองพอตั้งลายน้ำกันวะ ก็ชอบสีหม้อนะครับนี่ หมูกรอบครับผมสไตล์บ้านเฮาครับ ครับผม มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาหมูกรอบที่เราทอดไว้มาพักสักสิบนาทีนะครับผม นี่ครับผม มาพักไว้บนนี้ให้น้ำมันมันหายไปสักสักสิบนาที
สีงามพอ
แล้วเอามาทอดใหม่ครับผม เอาละครับผม ตอนนี้คือขั้นตอนการเอาออกแล้วเนาะสุกแล้วครับผม
ไหนก็อันละเนอะ
เดี๋ยวเราซับตะหลังมาเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวไปลองความกรอบหรอ
ปื้อปื้อปื้อฟังเดิมฟังเดิมมา มันแตกนะวะ
ดูครับดูไปมาเกาเฮือนนี่ดูลอง
เงาเลยอะ
เมืองหนองมะแง่ว
เอาละครับเดี๋ยวผมก็จะมา ตำปลาทั่วนะครับแข็งหมดเลย ให้ก็ซอย
ตากูตากูเองครับ
ตำปลาทั่วกันเนอะ
หากูปะ เอาละหากู
เออแล้วประตูบอกกระเทียมมาให้สักกำนี่
ตีห้องปอแล้วนะครับพี่ตีมา ตีไปญี่ปุ่นนี่
เออชิ้นตามพริกเหมือนกันเวท พริกจะได้นะ
เอาผ้าผ้าผ้าห้องไม่ไม่ดัง
เป็นห้านมา
ไม่ดังเงา พริกจินดาแดงนะครับ พี่ตี เอา
ตีเละ
เอา ใส่ พี่เขียวหมอซะด้วยไอ้พี่เขียวไม่แม่นเดียวเนี่ย
เออยังพริกมันนี่นี่ว่ะเนี่ย
นี่มันพริกจินดามั้ง
อืม
จินดาแดงอ่ะ จินดาเขียว
เอาละครับผมขั้นตอนต่อไปครับผม ซอยหมูกรอบเนาะตำบักทั่วเขาก็เรียบร้อยแล้วครับ ตำบักทั่วนี่เหมาะขนาดเด้อฟังเสียงเนาะ เอาเรื่องเลย
ถือประกอบเอาเรื่องนะครับ
โอ้
นี่นะครับโล กรอบนอกนะชุ่มในเนาะ
เจียเหมาะ
อย่าไปกำตีนเด้อ
ได้ไป เล่นได้ไป
ถ่ายถ่ายก่อนนะถ่ายละ
เปิดแล้วก็เอาจิ้นกินโชว์ไปเลย
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูตอนจะกินเลยนะครับผม มาครับกินข้าวด้วยกันนะครับผม เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งหลายช่อง Banhao Chanel นะครับ
วิธีการกินครับ
สำผัดนี่มาใกล้ๆแล้ว
บิดก้านมาขวางให้หน่อย
เอาออกเดี๋ยวเขาจะเอาออกแล้ว
อืมพอมากครับผม
หนึ่งสองสาม
นะครับผมเดี๋ยวเขาจะเอาออกกันเนาะ
ตามมาทัวครับผม
เอาปูด้วย นี่เขาจะเอาครีมออกก่อนนะครับเพราะครีมมันซุกเลยเดี๋ยวมันแห้งอันนั้นมันแค่เราเดียวไม่คิด นี่นะครับ เดี๋ยว
เมียงเลย
จะการจะได้แล้วเนาะ
นะครับ
เอาจะรอเดี๋ยวมันแห้งมันกินได้เลย เป็นอันนี้นะอันนี้กินได้เนื้อมันแห้งกันนะ
มันกันบ่กินข้าวกับนี่บ่
อันนี้นะครับ
อืม
นี่ก็ได้แล้วเนอะ
ใส่ข้าวหนึ่งอ่ะจริงอ่ะ เฮ้ยกูมากินอ่ะ
ก็
รับมานะครับ เอฟ ซี
ก็คือมัน คือกลับคือมัน ปีกลับมันปีชีมัน
ของใครเนี่ย
มาเข้ามาเนี่ย มาเอามึงอย่า
กินก้ามปูอยู่
ยิ้มหัว เออนี่กูดังว่ะ
หน้าทำได้แทงสักอย่าง
เป็นนะฮะ เมื่อกี้คลิปไม่ให้มันกูหาหน้ามึง
เนี่ยมันที่เขาเอาลงกิ่งเคยอะ
หืม
ที่มันลงโทรทัศน์ลง
อืม
โทรศัพท์
ปู ปูอ่องปูเอาไปก่อนเลย
นี่คือ
มีจิ้มง่ายเว้ยแล้วเสียงอมออก
เอาถ้วยมาใส่
จิ้มใหญ่ยังวะ
หนังมันได้ปะ
เอาแบบ
กินเลย
ทำได้เออให้
เป็นนักเลย ครับผมเดี๋ยวผมขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปป้ากัน อี พี ต่อไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Banhao Chanel ด้วยนะครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม